พระยากง หรือพญากง เจ้าเมืองกาญจนบุรี นิทานปรัมปราเรื่อง พระยากง พระยาพาน นิทานพื้นบ้านนี้เป็นต้นเค้าการสร้างพระปฐมเจดีย์และตำนานพระประโทนเจดีย์ พระยากงเป็นบิดาพระยาพาน นิทานเรื่องพระยากงพระยาพานนี้เป็นเรื่องเล่าขานกันอยู่ในหมู่ชาวเมืองกาญจนบุรี นครปฐม ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าเมืองนครชัยศรีและเมืองราชบุรี ปรากฏในหนังสือพงศาวดารเหนือ มีเรื่องย่อดังนี้ พระยากงเจ้าเมืองกาญจนบุรี ได้รับคำทำนายว่าจะมีบุตรที่กระทำปิตุฆาต ครั้นชายาเกิดบุตรชาย คือพระยาพาน จึงให้ราชบุรุษนำไปทิ้งในป่าตั้งแต่ยังเป็นทารก ยายหอมเก็บไปเลี้ยงเป็นบุตร พระยาพานเติบโตขึ้น เจ้าเมืองราชบุรีจึงขอรับเป็นบุตรบุญธรรม พระยาพานต้องหลงทำสงครามชนช้างกับบิดา คือพระยากง และได้ฆ่าบิดาสิ้นชีพในที่รบ ภายหลังพระยาพานทราบว่าตนเองเป็นผู้ฆ่าบิดาก็สะดุ้งในบาป และหวาดกลัวในผลกรรมของตน จึงได้ประชุมสงฆ์นักปราชญ์ราชบัณฑิต ปรึกษาหาทางผ่อนคลายบาปลง โดยสร้างพระปรางสูงเท่านกเขาเหิน พระยาพานจึงให้ก่อสร้างพระปฐมเจดีย์ดังกล่าว เรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยมูลเหตุ หรือตำนานการสร้างพระปฐมเจดีย์และเจดีย์พระประโทนนั้น พิจารณาตามเอกสารที่มีอยู่ แยกออกเป็นสองลักษณะคือ เป็นนิทานพื้นบ้าน เรื่องพระยากงและพระยาพานลักษณะหนึ่ง และเป็นตำนานในพุทธศาสนาว่าด้วยมูลเหตุการประดิษฐานพุทธปฐมเจดีย์ อีกลักษณะหนึ่ง เช่นเรื่องตำนานพระประโทนเจดีย์ ทั้งนิทานและตำนานที่กล่าวมาแล้ว แม้ว่าจะกล่าวด้วยเรื่องพระปฐมเจดีย์และพระประโทนเจดีย์เหมือนกัน แต่เนื้อหาเป็นคนละเรื่องไม่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างใด